ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราร้าน M AUTO CAR ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากนะครับ หากเพื่อนๆ FC กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานอีกสักหนึ่งคัน เพื่อนๆ FC มารับชมถูกช่อง เพราะว่าร้านเรา 1 ปีจำหน่ายรถเก๋งเป็นร้อยๆคันนะครับ มาอีกแล้วนะครับกับรถยนต์คัดพิเศษเกรด A จากร้าน M AUTO CAR นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ เจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับ ชุดนี้นะครับเราเข้ามากันทั้งหมดด้วย 3 คันด้วยกันนะครับ ราคาทุกคันจะแตกต่างกันออกไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้จำหน่ายไปแล้ว 1 คันเหลือเพียง 2 คันเท่านั้นนะครับ แต่คันนี้จะราคาถูกกว่านะครับ คันนี้ผมขาย 165,000 บาทเท่านั้นนะครับ อีก 1 คันขาย 179,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นที่รู้ดีอยู่แล้วครับ ของที่แพงกว่าย่อมได้ของที่สวยกว่านะครับ อีกคันหนึ่งจะได้ในส่วนของตัวประกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะ จะแตกต่างจากคันนี้ประมาณ 14,000 บาทนะครับ ท่านลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าชอบแบบไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถยนต์คันพิเศษ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้ได้เป็นปี 2008 นะครับ เป็นตัว 1.8G ตัวท็อปสุด Limited นะครับ ตัวท็อปสุด Limited เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ แอบกระซิบกันนิดนึงนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับ Toyota Corolla Altis มีขายเป็นจำนวนมากนะครับ แต่รถสภาพดีๆ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วยิ่งเป็นสีดำตัว Limited แบบนี้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัว G เป็นตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้ได้เป็นกระจกพับแบบไฟฟ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ ได้ล้อแม็กเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัว Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ เป็นไฟแบบกลมๆอยู่นะครับ ส่วนมากผู้สูงอายุจะชอบรุ่นนี้มากกว่าตัวไฟท้ายเป็นแบบไฟกระจายนะ เป็นตัวใหม่นะ เป็นตัวใหม่กว่านี้นะ ตัวไฟตัวกลมตัวนี้นะครับผมว่ามันมีความเก๋าในตัวของมันอยู่นะครับ ได้เป็นป้ายทะเบียนสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับ7162นะครับ ได้เป็นตัว 1.8G Limited นะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในคันนี้ผมบอกเลยสะอาดสะอ้านมากๆนะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับคันนี้ กว้างขวาง ด้านหน้าก็ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับเจ้าของเดิมเป็น maintenance อยู่บ่อยๆนะครับเป็นที่รู้ดีนะครับตัวรุ่นนี้นะครับตัวคอนโซลเขาจะ มีรอยแตกร้าวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่จริงๆชุดนี้ไปทำใหม่แค่ 2,000 กว่าบาทเองนะแต่บางคนไม่ชอบนะ บางลูกค้าบางคนไม่ชอบให้ผมไปทำใหม่นะมันจะดูไม่เดิมนะ มันจะดูไม่เดิมนะครับคันนี้นะครับ 165,000 บาทเท่านั้นนะครับมีเพื่อนๆ FC DM มาหาผมเป็นจำนวนมากนะครับว่า ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะออกป้ายแดงหรือจะใช้รถเก่าดีนะครับผมบอกเลย ออกป้ายแดงนะครับท่านเสียเงินดาวมากกว่าซื้อรถคันนี้สักหนึ่งคันอีกนะครับแล้วรถป้ายแดงสมัยนี้ค่า maintenance ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับไหนจะต้องทำประกันชั้นหนึ่งไหนจะค่า service ต่างๆนะครับ อายุมากแล้วไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินครับช่วงนี้เงินหาค่อนข้างยากนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาชมรถกันต่อเนาะภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับตัวเบาะเป็นเบาะพับแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัว limited นะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดแล้วทั้งคันนะครับจุดบกพร่องจุด ที่เสียหายเราทำการเก็บซ่อมให้หมดแล้วนะครับรถทุกคันถ้าผ่านมาตรฐานจากร้านเราเราเก็บซ่อมให้หมดทุกจุดนะครับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยผ่านการหุ้มใหม่แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะถ้าสังเกตบางร้านนะเขาหุ้มใหม่แล้วนะของผมเป็นเดิมๆนะ ตัวหน้าปัดเป็นปัดส้มแบบนี้นะครับรถวิ่ง 150,000 กิโลนะครับตกแต่งด้วยลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้ลายไม้ชิดๆสวยๆเลยนะ ลายไม้ชิดๆสวยๆเลยนะครับแผงประตูสวยมากนะครับคันนี้ แผงประตูสวยมากนะครับ ตัว 1.8G ตัวนี้เป็นกระจกพับแบบไฟฟ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพับซ้ายพับขวานะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดทั้งคันนะ จุดบกพร่องจุดที่เสียหายผมจัดการซ่อมแซมให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับตัวนี้ Airbag ฝั่งคนขับ Airbag ฝั่งคนนั่งนะครับ Airbag ฝั่งคนขับ Airbag ฝั่งคนนั่งนะครับหัวเกียร์เป็นลายไม้สวยๆอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้หมดครบหมดเลยนะครับของแต่งกระจุกกระจิกใช้งานได้หมดเลยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับที่วางแก้วซ้ายที่วางแก้วขวานะครับเครื่องเสียง Entertainment ต่างๆนะครับโลโก้ Toyota Altis ก็ยังอยู่นะครับรถเข้าศูนย์บริการอย่าง B-Quik นะครับ ซอกสวยๆเลยนะคันนี้ มาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับ ตัวเบาะหลังสามารถพับได้นะครับ กดปุ่มทางด้านนี้นะครับ สามารถพับได้เลยนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ คนหลังสามารถกินเครื่องดื่มได้นะครับสามารถวางแก้วไว้ตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ ซ้ายขวาวางได้หมดเลยนะครับ ถ้าคนหลังร้อนนะครับ มีม่านบังแดดแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ไปนั่งในส่วนของตัวด้านหลังห้องโดยสารมากนะครับ เจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับ มีความโปร่งมากๆนะครับ มีความโปร่งนะ แอร์เย็นมากๆเลยนะครับ แอร์เย็นมากๆเลยนะครับ วิทยุเป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานสามารถใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงสามารถ ใช้งานได้หมดนะครับ รถถ่ายของเหลวมาให้แล้วนะครับ คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสาร ด้านหลังและหลุมยางอะไหล่กันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.8G นะ เป็น 1.8G นะครับ ขอโทษทีครับ เป็นตัว 1.8G นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยผ่านการแกะแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆหมดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟกลมๆอย่างนี้นะ มีถาดรองให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถใช้งานได้ครบหมดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ ยางจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะ มีแม่แรงให้ด้วยนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะ โอเคครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบมากๆนะครับ เดินทางไกลหายห่วงเลยครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสติกเกอร์และอุปกรณ์ต่างๆหน้าห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีโลโก้ Toyota ปั๊มทางด้านนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวแผงตัวนี้ผมเบิกให้ใหม่แล้วนะครับโลโก้ Toyota นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ 1.8G นะครับ 1.8G เลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเห็นกันไม่ชัดเนาะเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆนะ ได้เป็นแบตของตัว 3K ทางด้านนี้นะครับ คานสวยๆเลยนะครับ คานสวยๆเลยนะอันนี้ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาใหม่นะครับ เป็นของแท้ เบิกศูนย์นะ เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ น้ำยา coolant ใช้เป็นของ Toyota นะครับ น้ำยา coolant ใช้เป็นของ Toyota นะครับ ตัวของ Toyota จะเป็นสีชมพูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปกันนะครับผมมาตอบให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ที่ DM มาหาผมเป็นจำนวนมากว่าซื้อรถมือ 2 รุ่นไหนดี หรือจะซื้อมือหนึ่งดีนะครับผมรายงานไปชัดเจนแล้วนะครับท่านจ่าย 165,000 บาทท่านไม่ต้องเป็นหนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านจ่าย 165,000 บาทท่านได้อะไรบ้างครับท่านได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Toyota Corolla Altis ขุมพลังอย่าง 3ZZ นะครับ ขุมพลังอย่าง 3ZZ นะครับอึดถึกและทนได้เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยนะคันนี้ผมว่าสวยนะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับจัดส่งไม่แพงครับขอเพียงค่าน้ำมันเต็มถังพอครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงหัวบันไดเลยครับท่านเพียงมัดจำ 10,000 บาทเพื่อให้ทางร้านเราเตรียมความพร้อมให้รถท่านท่านมีหน้าที่นั่งกินกาแฟและรอรับอยู่หน้าบ้านเท่านั้นนะครับคันนี้ผมมีบริการโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะครับมีบริการโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถยนต์คัดพิเศษจากร้านเรานะครับ 165,000 บาทนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้จักเรานะครับไปติดตามกันได้ที่เพจทางช่องนี้นะครับ1 ปีเราจำหน่ายรถยนต์ Toyota Corolla Altis เป็นร้อยๆคันเราค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับหาก ท่านอยากขับ Toyota Corolla Altis โทรหาผมได้เลยครับ 0819142999 สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ